สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ วันนี้แนนพาเพื่อนๆมาชมผักในสวนของแนนนะคะ ตอนนี้ที่สวนมีทั้งผักไฮโดรโปนิกค่ะ แล้วก็มีทั้งเคลนะคะ แล้วก็ผักสวนครัวค่ะ ตอนนี้ผักของแนนเริ่มจะเต็มสวนแล้วนะคะ เริ่มจะปลูกได้เต็มสวนแล้วค่ะ นี่สวยๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลย อันนี้เพิ่งลงไป ที่แนนทำคลิปตอน สองสามวันที่แล้วอะค่ะ รากสวยมากเลยนะคะ รากสีขาวนะคะ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนน้ำไปนะคะ ที่แนนเอามาลงวันนั้นให้กับเพื่อนๆดูนะคะ แนนทำคลิปไปเมื่อวานเองนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากเลยโตไวมากนะคะ เพราะว่าเขาได้ทั้งสารอาหารแล้วก็ได้รับแสงแดดนะคะ ตัวนี้เป็นผักไฮโดรโปนิกที่แนนปลูกในกล่องโฟมนะคะพุ่มสวยแล้วก็ทรงดีมาก เพราะว่าพันธุ์ตัวนี้เป็นเรดโอ๊กนะคะ แนนปลูกทั้งหมด ตอนนี้มีสี่สายพันธุ์นะคะ ก็คือ ตัวที่เพื่อนเห็นต้นใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้เป็นพุ่มสวยแล้วอีกสักหนึ่งสัปดาห์ก็เก็บได้แล้วค่ะ ตัวนี้เป็นเรดโอ๊กนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นกลุ่มของ เรดปัตตาเวียนะคะ ถ่ายในช่วงกลางคืนสีก็จะเพี้ยนหน่อยนะคะ ไม่ค่อยสวยนะคะเพราะว่าแนนไม่มีเวลาก็เพิ่งเลิกงานมาก็เลยแวะมาดูผักนะคะ อันนี้เป็นเรดปัตตาเวียค่ะ แล้วก็จะมีกลุ่มของฟิลเล่นะคะ อันนี้เป็นฟิลเล่ แนนชอบกินฟิลอู้สวยจังเลย โชคดีที่ปลูกฟิลเล่ในช่วงที่ อากาศเย็นนะคะ แล้วก็ ผักสายพันธุ์ดีด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ เขาเริ่มห่อตัวนะคะ สวยมากเลย ฟิลเล่แนนชอบกินมากนะคะ เหมือนเอ่อผักกาดแก้วนะคะ คล้ายๆกับผักกาดแก้วฟิลเล่ กรอบอร่อยสุดๆเลยแนนชอบกินที่สุดนะคะอู้สวยมากเลยตัวนี้ห่อ อันนี้มีมีมีห่อด้วยนะคะ เนี่ยมีฟิลเล่อยู่ไม่กี่ต้นนะคะ ฟิลเล่จะเมล็ดแพงกว่าตัวอื่นๆค่ะ สวยมากเลยเป็นแถวนะคะ แนนครั้งต่อไปแนนจะลง ให้ห่างกว่านี้นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะแน่นไปแล้วก็แนนพยายามสับหว่างแล้วนะคะ ก็เออเอาต้นเล็กมาลงแซมไว้ด้วยนะคะ เขาจะได้ไม่มีช่องว่างนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่แนนถ่ายทำคลิปนะคะ วันก่อนเอง ไม่ไม่คิดเลยว่าจะโตไวขนาดนี้นะคะ คลิปก่อนหน้านี้ที่แนนเพิ่งลงไปเองนะคะ เนี่ยค่ะ โตไวมากเลย นี่ อันนี้โตสุดนะคะ ตัวนี้โตสุดเลยว้าว นี่ถ้ามาถ่ายตอนกลางวันนะคะ แนนจะให้ดูไซส์เลยว่าเขาใหญ่มากเลย ว้าว เนี่ยค่ะ เป็นดอกใหญ่เลย แล้วก็รากขาวรากเยอะมากค่ะ แล้วก็สวยมากด้วย อยากรู้คุณภาพของผักนะคะ ว่าผักมีคุณภาพดีไหม ให้ดูที่รากของผักนะคะ มีการลืมด้วย <laughs> ถ้าถ้ารากของผักสวยแสดงว่าผักของเรามีคุณภาพนะคะ แล้วก็ไม่มีโรคด้วยค่ะ นี่เดินออกมาเกือบไม่ได้นะคะ เพราะว่าอีกมุมหนึ่งเป็นมุมของปูเล่นะคะ เดี๋ยวแนนจะถ่ายปูเล่กับเพื่อนๆดูนะคะ ว้าว อันนี้เป็นกลุ่มของปูเล่นะคะ เป็นปูเล่สีเขียวนะคะกำลังโตเลยนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์นี้แนนจะเปลี่ยนกระถางให้นะคะ ใส่ในกระถาง สิบถึงสิบสอง นิ้วนะคะเพราะปูเล่เขาอายุยืนนะคะ แล้วก็ต้นโตด้วยนี่เป็นปูเล่เขียวนะคะ ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยเลย เดี๋ยวต้องมาเติมปุ๋ยให้นะคะ ถ้าเราอยากให้ผักของเราสวยแล้วก็เป็นผักกินใบนะคะ ดังนั้นเราอยากให้เขาสวยๆก็ต้องบำรุงด้วยปุ๋ยคอกนะคะ เขาจะชอบมากนะคะ นี่คือปูเล่สีเขียวค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นปูเล่สีม่วงนะคะ ถ่ายตอนกลางคืนก็จะไม่ค่อยม่วงเท่าไหร่นะคะ เพราะแนนเปิดไฟไฟแค่อ่าไม่ค่อยสว่างมากนะคะ เนี่ยค่ะ แนนเปิดไฟถ่ายอยู่กับเพื่อนๆดูนะคะ ปลูกในโรงเรือนค่ะ สวยมากเลย ในกลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของผักสวนครัวนะคะ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้แนนจะมาลงมะเขือนะคะ แล้วก็มีพริกบางส่วนนะคะ ที่แนนได้มานะคะ แล้วก็นี่เลยสวยๆ มีกำลังมีดอกนะคะ แนนรดน้ำไปเมื่อกี้เขาก็เลยล้มนะคะ ตัวนี้เป็นดอกของหญ้าหวานนะคะ หญ้าหวานสวยงามมากเลย เดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะ แน่นมากเนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ หญ้าหวานเป็นช่วงที่ช่วงหน้าหนาวนะคะ กลุ่มของพืชตระกูลหญ้าเขาจะออกดอกนะคะ นี่ อันนี้เป็นหญ้าหวานค่ะ ใครที่สนใจนะคะ เกี่ยวกับการใช้ตัวนี้แทนน้ำตาลนะคะสำหรับสารให้ความหวานของคนที่เป็นเบาหวานนะคะ อยากหลีกเลี่ยงน้ำตาลก็ใช้ตัวนี้ชงได้นะคะ สามารถสืบค้นได้ในเน็ตค่ะ ในเรื่องของสรรพคุณของหญ้าหวานนะคะ อีกกลุ่มที่ไม่แนะนำไม่ได้เลย สวยออกหน้าออกตามากนะคะ อันนี้เป็น ฟูหมัก <laughs> สวยมากเลย สวยมากเลย ฟูหมักนะคะ ใบเขาเหมือนดาบเลย เนี่ยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ฟูหมักนะคะกำลังแตกยอดออกนะคะ ทอดยอดสวยมากเลย ตอนนี้ฟูหมักของแนนต้นโตเหลือประมาณห้าต้นนะคะ เพราะว่าแนนส่ง แนนส่งไปหลายต้นแล้วนะคะ เหลือแค่ห้าต้นเก็บไว้ทำพันธุ์นะคะ ตัวนี้แนนจะเก็บไว้ให้เขาออกดอกค่ะ จะเลี้ยงเขาให้โตเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ฟูหมักนะคะ สวยมากเลย ผักขมเบตงค่ะ ในส่วนของอ่างอนุบาลนะคะ ตอนนี้แนนได้เคล็ดลับใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยววันหลังแนนจะมาสอนทำเคล็ดลับใหม่ในการอนุบาลกล้าของผักให้สวยนะคะ แนนจะให้ดูว่าตอนนี้แนนทำการอนุบาลกล้าในกระมังแบบนี้แล้วก็เนี่ยค่ะ เติมน้ำให้เต็มกระมังปล่อยให้ฟองน้ำลอยขึ้นสูงแบบนี้เขาจะมีช่องว่างนะคะ มีช่วงตัวนี้ค่ะ ที่เขากินน้ำเยอะแล้วเขาก็จะทำให้รากของพืชของเรายาวนะคะ แล้วก็สวยด้วยค่ะ เป็นการอนุบาลต้นกล้าที่ดีมากนะคะ แนนทำวิธีนี้ ทำแบบนี้เราไม่ต้องมาเติมน้ำบ่อยด้วยนะคะ แล้วก็สวยด้วย อันนี้โป่งขึ้นมา น่าจะทำให้เขาแห้งนะคะ ก็ตายไปหลายต้นเหมือนกัน เพราะว่าแนนไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะคะ มาดูอีกทีนึงก็วันสองวันแล้วค่ะ ถ้าเราใส่ในถาดเล็กๆนะคะ แนนจะลืมรดน้ำหรือว่าเติมน้ำให้เขานะคะ ว้าว อันนี้เป็นอ่างอนุบาลของ แตงกวาดัสนะคะ ที่แนนเคยถ่ายกับเพื่อนๆดูว่าแนนจะเพาะแตงกวาดัสนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นโตมากเลยตอนนี้ขยายพื้นที่เบียดบังต้นกล้ากะละมังอื่นไปแล้วนะคะสำหรับแตงกวาดัสนี่เป็นพุ่มเลย แล้วก็ตอนนี้น่าจะต้นโตพอที่จะเอาออกปลูกแล้ว เดี๋ยวแนนเสาร์อาทิตย์นี้แนนว่างแล้วแนนก็จะมาปลูกเขานะคะ แล้วก็ทั้งหมดนี้เป็นอ่างอนุบาลของแนนที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผักสลัดนะคะ กวางตุ้ง แล้วก็เคลค่ะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ แนนก็ทำไว้นะคะ แล้วก็มีผักไฮโดรโปนิกนะคะ ทั้งสวนเลย ตัวนี้เป็นส่วนของ watercress นะคะ แนนได้เพาะ watercress ไว้น้ำแห้งเลย ไม่ได้มาเติมน้ำ เดี๋ยวแนนต้องเติมน้ำให้กับ watercress นะคะ เพราะแบบนี้สวยมากเลยนะคะ กำลังจะมีใบแท้ค่ะ สำหรับ watercress ใครที่ยังไม่เคยเพาะนะคะ ลองทำวิธีนี้ดู เดี๋ยวแนนจะมาสอนวิธีการเพาะ watercress ให้กับเพื่อนๆดูนะคะ ส่วนกลุ่มนี้เป็นผักที่แนนเพิ่งลงไปเมื่อวานนะคะ สำหรับผักสลัดนะคะ แนนจะเอามาลงในอ่างได้ แนนต้องให้เขาอายุ สิบห้า วันนะคะ นี่ขนาด สิบห้า วันรากเขายังโตแบบนี้นะคะ รากยาวมากเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ เวลาปลูกให้เพื่อนๆแยกปลูกคนละชนิดกันนะคะ เพราะว่าอัตราการเจริญของผักสีเขียวกับผักสีแดงต่างกันนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นมุมของกวางตุ้งฮ่องเต้สีม่วงนะคะ เนี่ยค่ะ ต้นโตแล้วนะคะ ว้าว สวยมากเลยนะคะ กรอบๆนะคะ นี่กวางตุ้งฮ่องเต้สีม่วงค่ะ สวยจัง ปลูกไม่ได้เยอะนะคะ ปลูกผักชนิดไหนที่แนนชอบกินแนนก็ปลูกนะคะ ไม่ได้ปลูกเยอะ อันนี้ปลูกกินนะคะ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีอ่างอนุบาลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเคล โรยรัสเชียนนะคะ ก็จะมีกระหล่ำเนี่ยค่ะ เดี๋ยวแนนจะเอาลงปลูกในดินนะคะ น้ำเริ่มหมดแล้ว เดี๋ยวแนนต้องมาเติมน้ำ นี่เป็นกระหล่ำนะคะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็น scarlet kale นะคะ แน่นมากนะคะ แล้วก็มี น่าจะเป็นแคนตาลูปนะคะ <laughs> เพาะไปทั่วเลย ไม่มีที่จะปลูกแล้วตอนนี้นะคะ โรงเรือนที่ว่ากว้างๆตอนนี้ไม่เหลือแล้วค่ะ ไม่เหลือที่จะลงแล้วนะคะ มีที่วางทั่วไปหมดเลย อันนี้พาชม สวนผักไฮโดรนะคะ ที่แนนทำไฮโดรไว้ เดี๋ยวใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ ยังกล้ากล้ากลัวๆที่จะทำการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ หรือว่ายังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะ แนนแนะนำเลยว่าถ้าเพื่อนๆไม่ลงมือทำนะคะ เพื่อนๆก็จะไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะ ดังนั้นเมื่อศึกษาแล้วต้องเริ่มลงมือทำเลยค่ะ เริ่มจากหาอุปกรณ์นะคะ ถ้าใครยังไม่รู้ว่าต้องใช้อะไรบ้างก็เข้ามาดูที่คลิปของแนนได้เลยค่ะ แนนมีคลิปแนะนำนะคะสำหรับคนที่อยากปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบเบื้องต้นแบบไม่รู้อะไรเลยนะคะ อยากปลูกผักง่ายๆเลยก็เข้ามาดูได้ที่คลิปของแนนนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนหาคลิปแนนไม่เจอนะ เพราะว่าคลิปแนนเยอะมากนะคะใน YouTube นะคะ แล้วก็ในช่องทางของ Facebook ก็อย่าลืมนะคะ แนนมีไลน์ในเพจ Facebook ก็ เข้ามาตามหาแนนได้ในช่องทางของ Facebook นะคะ ชื่อเดียวกันนะคะ ก็คือชื่อ Jidapa Garden เป็นภาษาอังกฤษค่ะ เพื่อนสามารถสืบค้นทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้นะคะ ก็เจอแนนเหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาทักแนนได้ แนนมีไลน์นะคะ ก็เข้ามา ทักแนนได้เลย เดี๋ยวแนนจะส่งคลิปให้นะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็น ผักที่แนนถ่ายอีกวันหนึ่งนะคะ แนนมาดูผักค่ะ สวยมากเลยเนาะ นี่ขนาดถ่ายตอนกลางคืนนะคะ อันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ อีกก่อนหน้านี้ อ่า เดี๋ยวแนนจะต้องเก็บนะคะ อันนี้ยังไม่ครบ สามสิบ วันนะคะ ได้ประมาณเพิ่งลงไปสัปดาห์ที่แล้ว ตัวนี้น่าจะ ยี่สิบเจ็ด วันนะคะ ยี่สิบเจ็ด วัน เหลืออีกประมาณสักสัปดาห์หนึ่งนะคะ หรือว่าสองสัปดาห์นะคะ แต่ละชนิดไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าเราลงผักวางแผนการปลูกผักทุกสัปดาห์นะคะ เราก็จะมีผักติดสวนตลอดเวลาเลย อยากกินแบบไหนก็ปลูกนะคะ ใครที่ชอบกินยังไงก็ปลูกได้เลยค่ะ แนนชอบกินแบบไหนแนนก็หามาปลูกนะคะ โดยเฉพาะตัวนี้ชอบมากนะคะ ฟิลเล่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ถ้า ถ้าเพื่อนๆมาเห็นตอนกลางวันนี่จะสวยกว่านี้นะ แต่แนนถ่ายกลางคืน เพราะว่าแนน ต้อง มาปลูกผักช่วงกลางคืนนะคะ แนนชอบปลูกผักกลางคืนมากกว่า เพราะว่าผักเขาจะฟื้นตัวได้ดีกว่านะคะ ปลูกตอนกลางวันร้อนนะคะ เดี๋ยวให้เขารบกวนการเจริญเติบโตของเขานะคะ สำหรับใครนะคะที่เข้ามาดูการปลูกผักของแนนในคลิปนี้นะคะ หรือว่าเพิ่งมาเจอคลิปแนนเป็นคลิปแรกนะคะ แนนแนะนำเลยว่า เพื่อนๆจะต้อง กด ติดตามนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้แนนนะคะ ถ้าเป็นช่องทางของ Facebook ค่ะ แต่ถ้าเป็น YouTube จะต้องกด Subscribe นะคะ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ค่ะ เวลาที่แนนลงคลิปเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปของแนนนะคะ เดี๋ยวหาแนนไม่เจอนะคะ แต่ว่าไม่เห็นเลยนะคะ ไม่เห็นคลิปของแนน ดังนั้นเพื่อนจะต้องกดติดตามไว้นะคะ นี่เลยสวยๆเลยค่ะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการปลูกผักก็เข้ามาทิ้งข้อความไว้ใน ในช่องทางไลน์นะคะ เดี๋ยวแนนมีเวลาว่างแล้วแนนจะเข้าไปตอบให้นะคะ สำหรับวันนี้แนนก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาดูผักสวยๆของแนนนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แนนด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแนนนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ